สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทั้งหลายครับ วันนี้โทมัสมีพระกริ่ง กริ่งเล็กนะ รุ่น รวยทันใจ หลวงพ่อหมุนปี 2539 นะ องค์นี้ ข้อมูลอื่นๆ ไม่มีฮะ มีแต่กล่องนี่บอกนะ โชคดี บอกปีนะ พ.ศ. ปี คิดว่าเนื้อกไหลทองนะ สวยงามมากองค์นี้ เหมือนทองเลยเนื้อเนี่ยองค์นี้ ด้านข้าง ด้านข้างจะบอกว่า เขียนว่าหลวงพ่อหมุน วัด บ้านจาน ชัดดีนะ ชัดดี ออกชัดดี เม็ดพระศุกร์ก็สวยดี สมบูรณ์ ชัดดี ของแท้เนี่ย ของแท้นะ มานำกล่องเลยนะ พ่อหมุน องค์นี้เอาขึ้นคอแน่ เดี๋ยวให้ทองลงก่อน ทองเดี๋ยวกำลังแพงมาก ขึ้นคอแล้วนี่ เดี๋ยวดูก้นกัน ก้นตอกคดนะ ตอกคดสองด้านเลย ตัวหน้าใช่ไหม ไม่ชัด สองด้านเลย สั่นให้ดู มีกิ่งข้างในนะเพื่อนๆ นะ สวยงามมาก เหมือนทองเลยสีนี่ คิดว่าไม่ใช่ทองนะ จะเป็นกลอยทองมั้ง เดี๋ยวไปเช็คดู ยังไม่ได้เช็ค แค่นี้นะเพื่อนเพื่อน ข้อมูลไม่มีมากนะ ไม่มีเลย เดี๋ยวค่อยเก็บข้อมูลไปเทื่อละนิดเทื่อละนิดไป เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะ